สวัสดีครับ JT Farm ฟาร์มนกกระจอกเทศจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ก็วันนี้วันที่ 9 มกราคม 2567 นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นลูกนกที่อยู่ในฟาร์มของเราณวันที่ 9 นี้นะครับผม ก็มีลูกค้าเริ่มทยอยมา รับนกกลับไปแล้วนะครับผมไปบ้านใหม่กัน หลายคู่แล้วนะครับผมตอนนี้ก็ กำลัง กินอาหารกันอยู่ครับผม อันนี้ก็เป็นอาหารตอนเช้าของเขานะครับผม โอเค ถ้ายังไงเพื่อนๆสมาชิก ผู้ที่สนใจเกษตรกรผู้ที่สนใจนกกระจอกเทศก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้เลยนะครับผม นกชุดนี้เพิ่งเป็นชุดแรกของ JT Farm นะครับ ก็ จะออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้ลูกนกเราเริ่มแตกออกจากไข่แล้วนะครับผม ชุดนี้ก็จะเป็นของลูกชบาครับผม ของพ่อชบาแล้วก็ ของพ่อฟิลิป พ่อแดงด้วยนะครับผม
สวัสดีครับ JT ฟาร์มฟาร์มนกกระจอกเทศจังหวัดสุรินทร์ครับผมเช้านี้เอ้ยไม่ใช่ <laughs> วันนี้ผมมาส่งลูกนกกระจอกเทศครับนี่โอ้โห นี่ครับลูกนกก็อยู่ด้านในแล้วนะครับผมรอลูกค้าอยู่นะครับนัดรับลูกค้าอยู่นะครับรออยู่โอเคครับผมสนใจลูกนกก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับ มาบอกกันเยอะ มาได้ สวัสดีครับผม รถคันนี้บ่
เวลา อะไรครับเพราะว่า
ครับครับ ผมมียาเด้อ
ยาใช้น้ำ
ยา ครับผสมน้ำ ให้กินมือเอื้อนผสมเลย
มีนกจักตัวนกพอพันแม่พันอยู่บ่
11 ตัว ผู้หาเมียหก
เสียใส่ตัวไปเฮ็ดเพราะว่า ตะกี้ พ่อเลี้ยงงัว
ครับ
ไม่ได้ว่าเป็นราคาเป็นราคาดอกแต่ว่าเดี๋ยวนี้กำลังลดลง
อ๋อครับผม ขออนุญาตอัดคลิปจักหน่อยเด้อ
ที่เฮ็ดเลยเฮ็ดเลยอันนี้บ่ได้ย่าน
เอาพ่อกดเลย
อันนี้บ่ได้ย่าน
กดเลยเดี๋ยวจะมาอธิบายฟังจักหน่อย
2 8 3 24
324ครับผม 24,000 กับอีก600
โอ้ย ให้พ่อขอเนี่ย ขอ 600ขอจะครึ่งให้300ก็เนาะเนาะหลานเนาะ พ่อขอเพราะว่า
คุณพ่อเอ้ยลดเกินนึงเหรอเด้
พ่อ บ่แม่น
ปกตินี่คันทรงมานี่ คืออันนั้นเลยคุณพ่อ
บ่ได้ว่าบ่ได้ว่า
ทรงมานี่1,200 เลยเพราะว่า
พ่อ จะนำตัวหลายร้อยอยู่เลย
ครับครับ
เพราะว่าพ่อรอบนี้รอบหน้าพ่อจะหลายกว่านี้
ครับครับ
สิสั่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาเลย
สร้างพอพันมาพัน
เออ
โอ้คุณพ่อให้น้ำมันลูกก่อนนะถอนเนาะเพราะว่า เพราะปกติมันกับ1,200นะนี่มีกล้องนี่ที่รถเขาส่งน่ะอันนี้ผมใส่กี่ตัวมาส่งเองนี่โอ้ มันก็คือคิดแค่ครึ่งหนึ่งนี่น่ะจริงๆอ่ะมันเต็มเลยคือ1,200นะคุณพ่อ ทีนี้ผมไม่ได้ตัวครับผมทีนี้ อีก600 บาท ก็บอกว่าบ่ลด
ท่อนจะหาใช่ละท่อนหา
ตอนปัญหา กินไม่หาอะไรวะ
ไม่ได้ถือเอานี่มา อยู่ที่รถไง
อ๋อคิดอธิบายให้คุณพ่อฟังก่อนก็ได้เดี๋ยวรันเดี๋ยวมันทอดอยู่ในรถ
อ่า
เดี๋ยวให้
บ่มีปัญหา
คิด
กำลัง
ไปด้วย ไปด้วยได้ แล้วก็อย่าพี่เหนียวมาให้ข้าเดิน
เวลานอนเขาก็จะนอนกันสิกัน
นอนเลย
ใช่มีดอกไฟเนี่ยเขาติกองกันเลยยุดดอกไฟเลย
บ่ อ๋อ อ๋อมันจะมีมากองอยู่นี่นะ
ใช่
เอามาเลย
ตรงนี้นะ นี่ห้อยพ่นสี หนึ่งตัว
เอาไป
ขี้มันได้โตกับตัดออกแล้วเด้อ
ตัดออกเลยเนาะ
ใช่มันจะง่ายเร็วขามันจะเดิน
อ๋อมันนอน
เดี๋ยวมันรัดข้อ
เร็ว
มันสิรัดคอเขา
อืม
อันนี้ตัวนึง โอ้อ้วนดีจับเบิ้งตูดเบิ้งมุน ตึกเลยว่าต้องมอง เดี๋ยวมันก็นั่ง
จะได้ไปบ้านแล้ว
เดี๋ยวมันก็นั่ง
น้องจะย้ายบ้านแล้ว
น้องมาย้ายบ้านรอบค่ำตอนดึกเลย
นั่งนอน
อ่ะ โอเคเนาะ
ไป
เอาอุ้มเอา
ปึ๊บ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 
เอา
ไปอยู่กับพี่มิรินนะ ระวังลูก
เอาตัวเอาตรงไปนั่น
เอาละเอาไป
ใช่ นี่มันก็จะเคยเอากินทำมา ลูกค้ามารับนกแล้วครับ เราไปบ้านใหม่ครับ
เปิดรถลูก
เป็นเนาะ
นี่สู้นี่นะบ่เป็นนั่นน้ำมูนี่บ่เป็นแบบว่าสัมผัสเนาะ
บ่ได้สัมผัสเลยใช่
มาดูนกหนึ่งเดือนทายนกหนึ่งเดือน อันนี้นกหนึ่งเดือนนะครับผม ยังไฟเห็นปะ โอ้โห
สูงสูงเกือบพ้นรังอ่ะ
ไม่ต้องห่วงครับเจดีฟาร์มตัวเป้งเลย
โอเค
มันบ่ดื้อนะ
ใช่โอเค
แล้ว bye bye ไปอยู่กับพี่มิลิน
คำ
มิลิน bye bye นะมิลิน
ออกลูกออกร้านเราก็ ส่งกลับมาขายเกียรติฟาร์มอีก
โอเคครับ